ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็นโบนะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะก็ อยู่กับ game Roblox map Bee Swarm นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำเป็นเวลา เกือบ2 เดือนนะ ประมาณเดือนกว่าๆนะ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มีผึ้ง31 ตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยโหดมากนะ เพราะว่าผมใส่ฟรีไม่ใช่ใส่เติมนะ มันต่างกันนะครับ ใส่ฟรีกับใส่เติม ถ้าใส่เติมมาป่านนี้ผมแบบ เทพแล้วอ่ะ เก็บ นี่นะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ตีต้นไม้ไป1ต้นแล้วนะ วันนี้ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ กับ Blox Fruits นะคะ วันนี้ก็เลยมาทำ Bee Swarm แทนนะ นี่นะครับ Bee Swarm ตอนนี้ quest แบบ เยอะอย่างเยอะอะ เราขอทำ quest นะ ทำ quest ให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ ทำ quest quest โคตรเยอะอะ เนี่ยสตรอเบอรี่6 ล้านโห เฮ้ย มีผึ้งปะวะ ไม่มี นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ตรงฟาร์มสตรอเบอรี่6 ล้านครับ เดี๋ยวเราก็จะเร่งความเร็วกันเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้สึกขี้เกียจเก็บแล้ว เพราะว่าผมจะทำ quest นี้นะของ polar bear นะครับ ก็จะต้องไปที่ฟาร์มของสับปะรดนะครับ เดี๋ยวเราจะตีพวก นี่ตอนนี้เต่าทองครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องตีไอ ตัวสีม่วงๆอ่ะ ไหนวะ เอ้ายังไม่เกิดวะ ไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ฟาร์มตรงนี้100,000นะครับ เรื่องความเร็วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ เราก็ไปฟาร์มตรงไหนวะ ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราลองทุกที่เลย ไม่ใช่ น่าจะเป็น โอ้ ติด ตรง spider มั้ง ไม่น่าใช่ spider นี่ไหม ใช่ครับเราฟาร์มตรงนี้นะ แล้วเดียวแหละ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็เหลือตีแค่ monster นะ ซึ่งมันก็ยังไม่เกิดนะ เราดูเวลา อีก31วิ รอได้ ขาดอีกแค่3ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะตีข้างบนนี้1ตัว ข้างล่างอีก2ตัวนะ โอเค เราไปตี ตัวอื่นรอได้นะ quest polar bear มันเป็น quest 1 quest ที่ ผมคิดว่ามันน่าจะทำง่ายที่สุดแล้วนะ ง่ายแบบง่ายที่สุดแล้วอะ โอเคเกิดละ ทำไมไม่ออกมาวะ อ้าว ไม่ออกมาเฉย งงดี เดี๋ยวเราไปขายกระเป๋าเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะ โอ้โห โหแน่ดู โหดจังวะรัง น่าดูทุกคนดูรังนู้นดิ ค่ะน่าจะมาเล่นแบบฟาร์มเป็นปีนะ ดีไม่ดีก็อาจจะสายเติมนะครับ ซึ่งเราสายฟรีครับทุกคน <laughs> ไป ฟาร์มต่อครับ โอเคเกิดแล้ว อ้าว ฟาร์มนี้มี1ตัวเหรอ ทุกคนไม่ต้องสนใจเสียงรถนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าบอสเกิดยังนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ข้างบนนี้เกิดแล้ว เราก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะไปเอา อ๋อ รู้แล้วไปเอาตรงไหนดี ปั๊มสับปะรดน่าจะมีอยู่นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ทำไมแบบ โอ้โหทุกคน ยังไม่เกิดเหรอ อีกประมาณ1 นาที ช่วงนี้เดี๋ยวเราก็ จะมาฟาร์มกันนะครับ เอ้ย ตรงนี้มี โอเค เสร็จ quest แล้วครับ polar bear มืดแล้วค่ะทุกคน เราจะเสกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวขอไปส่ง quest polar bear ก่อน ต้นไม้เกิดต้นหนึ่ง ตึ๊ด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  โอเค เดี๋ยวเราก็รับ quest ก่อน โอ้ โคตร easy เดี๋ยวเราขอทำ เดี๋ยวทำ quest ดีกว่านะ เดี๋ยวไปฟาร์มที่ ตรงนี้นะ แล้วเราก็ขึ้นไปฟาร์มที่ clover ต่อนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ฟาร์มกันไปเลย ยาวๆนะ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ไปฟาร์มตรง clover ต่อนะครับ โคตรเร็ว โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปฟาร์ม ใช่ตรงนี้ป่าวะ น่าจะตรง rose farm สวนกุหลาบนะครับ แมงป่อง โอ้โอ้โอ้ยแรง โอเคครับทุกคน เราฟาร์มตรงนี้ 60,000 นะ ตึ๊บตึ๊บโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปฟาร์ม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไอ สับปะรดเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่กระบองเพชร โอ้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 แวววูฟ นี่เดี๋ยวเราเสกต้นไม้กันต้นหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะฟาร์มที่ตรงนี้กัน วูล้านห้า อู้ไม่เท่าไหร่หรอก quest เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยลงมาตีนะ เดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน เติบเติบเติบ โอเค quest polar bear ง่ายนะจริงๆ เติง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  นี่นะครับเดี๋ยวเรา จะทำ quest ตรงนี้กันนะ เดี๋ยวขอเร่งความเร็วเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือ 40,000 แล้วนะครับ โอเคเหลือ 40,000 แล้ว แตกแล้วครับทุกคน โหโดนแย่งหมดเลยว่ะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราขายกระเป๋ากันนะครับ quest โอ้โห werewolf 2ตัว polar bear โอเค โอเค โอเคนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอมาเพียงเท่านี้นะ พอดีว่า ผม ทำ quest แบบ นานแล้วเอ้ยแป๊บหนึ่งนะ มีเพิ่มไหมไม่มีนะทุกคน ไม่เป็นไร โอเคคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ โอเค จบ